ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแบงค์ บุญกวี วันนี้ก็ได้เลิก งามยามดี จะได้พาเจ้า สี่เจ็ด ของเราออกไป เช็ค นะครับ ออกไปเช็ค ออกไปเช็ค แล้วก็ จะทำการเอาไป ไถ ดูนะครับ พื้นที่เนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่ จะไปเช็ค ก็จะถือโอกาสลองรถไปในตัว ว่าฤดูกาลนี้ต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรยังไงแต่ที่แน่ๆก็คือ ตอนนี้เข็มวัดรอบขาดไปแล้ว ขาดนานแล้วแหละแต่ก็ยังไม่มีเวลา ปรับแต่งใส่นะครับซื้อใส่ ไม่รู้ว่าจะไถเป๋หรือไม่เป๋หรืออะไรยังไงเพราะ โครงผานตอนนี้มันก็ พังไปเยอะ ทั้ง เชื่อมทั้งอะไร ผมชอบมันอย่างหนึ่งก็คือมันหนัก ผานเหลืองนี้มันหนัก กินดินแข็งได้ดีนะ ผมว่าแต่ ตั้งตั้งแต่ที่เอาไป กินต้นไม้กินจอมปลวกกินอะไรมามันก็มีบิดเบี้ยวเสียศูนย์ ก็แตกร้าว ไม่รู้ว่ามันจะ ปรับ ง่ายปรับยากอะไรยังไงนะครับ วันนี้จะเอาไปทำการเช็คก่อน เอาไปทำการเช็ค แล้วก็ ถ้าอะไรยังไงเสร็จไวก็ จะไป ทำการลองไถดู เนื้อที่ก็ประมาณหนึ่งไร่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง สภาพก็ยังเดิมๆเพิ่มเติมก็คือการสึกหรอ ของระบบ ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับรถใช้งาน ตั้งแต่จมมาผมไม่เคยวินล้อ มาปีที่แล้วฤดูกาลที่ผ่านมา วินล้อ ครั้งนั้นจมหนักมากลากไม่ขึ้น เอาลอก ตอนแรกว่าจะเอาลอก มาดึง สลิง ยาวไม่พอ เลยต้องตัดสินใจ ทำการวินล้อ ก็เสียวเหมือนกัน หลายๆคนก็บอกว่ามันเบาบาง <coughs> นะครับมันเบาบาง การวินล้อ แต่ก็ถ้าจะมองตามทฤษฎีของ เอ่อคูโบต้าเขาไม่ ให้วินล้อนะ มันจะเป็นการ ทำเหมือนบันไดนะครับ ไต่ ไต่บันไดเข้าล้อหลัง เอาบันไดเสียบเข้าไต่เข้านะครับ ในกรณีที่ มีใบมีดดันหน้า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้ามันไม่มีใบมีดด้านหน้าก็เหมือนไต่สลิง ก็ มัด ให้มันไต่ขึ้นปักหลักด้านหน้านะครับปักหลักผูก เชือกอะไรก็ผูกเชือกผูกสลิงแล้วก็ให้มันไต่ขึ้น สิ่งสำคัญคือระวังจุกลมครับระวังจุกลม ตามทฤษฎี ที่เขา บอกมานะครับตามที่ เซลล์ขายรถเขาว่าสติ๊กเกอร์ก็ไปหมดแล้วครับ รถปีห้าเจ็ดเอปีห้าแปด ตามกาลเวลา อ่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอสวัสดีครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับขอสวัสดีครับ